เอาละครับ ตัวละครใหม่ที่เข้าในซีซั่นหน้านะฮะ สิ้นเดือนนี้ก็มาดูกันเลยฮะ อืม แม่สาวแว่นดำ อืม มาเป็นชุดแบบชุดหนาชุดหนัง อืม ชุดเกราะ ตรงหัวไหล่อะออกแนวแมดแม็กนิดๆ เออ อ่ะ ตัวที่สอง นี่อะไรเนี่ย มัมมี่มาเลย พี่จะ บาดเจ็บ ตลอดเวลาเลยหรือไงเนี่ย อืม ปืนพก มัมมี่ น่าจะหัวโล้นด้วยนะ <laughs> อ่ะ ต่อไป อืม น่ารักเชียวตัวนี้ มาใน Battle Pass ได้ไหมตัวเนี้ย น่ารักอ่ะ Twin Tail เอ้ย ใช่ไหม เขาเรียก Twin Tail ใช่ปะ อืม น่ารักดี นี่ ชุดเหมือนเหมือนลิกใน The Walking Dead เลย สวยดีนะ มาแล้ว skinhead เอ้ย ไม่ใช่ โมฮอค อีกแล้วเหรอ ตัวละครโมฮอคอีกแล้ว เหมือนในเนี้ย เหมือนวัสลินเลย ตัวที่อยู่ใน Far Cry สาม อืม เหมือนตัวละครใน Far Cry สามเลย นี่ อันนี้ก็เหมือนเรื่อง เหมือนเรื่องเกมซอมบี้อะไรสักเรื่องอะนึกชื่อไม่ออก โห นี่เบลดชัดๆ นี่มันเบลด นักล่าศูนย์ เอ้ย ใช่ไหม เออ ใส่แว่นดำงี้ ผิว ผิวดำงี้ เบลดแน่นอน เออ อ่ะ ซีซั่นหน้าฮะ เจอกันกับตัวละคร ที่เข้ามา มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อืม เท่าที่ดูตัวละครนะ น่าจะมาในส่วนของ Battle Pass อืม Battle Pass สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า Battle Pass สี่ตัว แล้วก็หนึ่ง สอง สาม อีกสามตัว ดูจากตัวละครนะ ไม่น่ามาเป็นตู้ส้มหรอกเนี่ย น่าจะมาแบบตู้ ตู้ร้านค้า อืม น่าจะมาเป็นตู้ร้านค้ามากกว่า เพราะตัวละครมันดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ ตัวละครดูไม่เด่นมาก น่าจะมาตู้ร้านค้าแหละ ดูทรงแล้ว มีใครชอบตัวไหนไหม ผมเหรอ นี่ แม่สาวน้อย Twintelle ถ้ามาใน Battle Pass นี่ผมจะเล่นตัวนี้เลย จัดว่าเด็ด ผมว่านะ คนเล่นน่ะ น่าจะเล่นเนี่ย ผมสั้นเนี่ย แม่สาวผมสั้น แต่ผมจะเล่นน้อง Twintelle น้อง Twintelle น่ารักดี แต่ออกแบบชุดเสื้อข้างในมันแปลกๆไงไม่รู้อะ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ชอบอะ ชอบส่วนส่วนหัว น่ารัก นี่แหละ มา Battle Pass แน่นอนสี่ตัว ที่เหลือน่าจะมาเป็นตู้ร้านค้าแบบสุ่ม อาจจะมีมาแบบเป็นตู้สุ่ม ซี พี ห้า ซี พี ก็ได้ อืม สายฟรีครับ เอ้ย ไม่ใช่ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี ก็ใครพร้อมที่จะเก็บสะสมก็เตรียมตัวเลยฮะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ฮะ รีวิวสำหรับตัวละครที่จะเข้าในซีซั่นหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย